ตอนนี้แกงทุเรียน
เราบางตอนมันไม่นั้นมัน เป็นรักทุเรียน
แกงรักทุเรียนนี่นี่นี่ลูกพี่ นี่นี่ทวนจดๆเลย อ้ายนี่ นี่ อ๋อเมกาหนังอยู่นี่เองกันแล้วเรามาเมกาอยู่ไอ้ยา ไม่บอกสักคำนี่ จดใจนี่ขึ้นไปกินเหมือนต้นเร็วๆ นี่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 เดี๋ยวทุกแล้ว ฮะเลยตรงนู้นตรงนู้นดิ เอากอกอก๊อกก๊อกเลยก่อน
มันเป็นม่อนเขาเรียกว่าเป็นเบญจพรรณนะครับมันเป็นเป็นม่อนทองอะไรแต่ว่าเขาใช้
เอา
ใช้เม็ดเพาะ
เกาะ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 เลยก่อนเต็กเต็กก่อน
คือเขาจะไม่ใจกิ่ง ต้นกิ่ง
ถ้ามาซื้ออย่างงี้โลเท่าไหร่พี่
นี่
ราคาสองร้อยยี่กับมัน
สองร้อยยี่ พี่ลอง
นี่
ไอตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวลูกใหญ่ๆ
นี่ครับผมต้องร้อยยี่
ร้อยยี่เหรอ
นี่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 
นี่หน่อยนี่พี่เจมส์
ยกมาเลย
มาเนี่ย
อันนี้คือกี่วันกินนะ
เออหน่วยนั้นในนาเลย
มันหน่อยนั่น
นี่อันนู้น
อ๋อแมงกิน
นี่กระรอกมันเจาะ
อันนี้กินได้เลย
อ๋อ
มันโจกอะแล้วกระรอกมันเจาะเมื่อกี้นี่
อ๋อกินได้เลยนะ
ครับกินได้เลยครับ
อันนี้กินได้เลย
นี่
นี่ก็กินได้เลย
อ่าโอเค
อืมนี่กินได้เลย
กินดิ